สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวศูนย์อาหารที่คุณสุนีกันค่ะ ไปเลยค่ะ
วันนี้เรามากินข้าวกันที่ห้างสุนีย์แกรนด์กันค่ะมีอาหารให้เลือกหลากหลายยังมีขนมหวานอีกด้วย ส่วนเราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน่องไก่ใหญ่มากๆเลยค่ะส่วนเพื่อนเราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาค่ะอร่อยมากๆเลยแล้วก็อาหารสะอาดอีกด้วย
แซ่บปะ ยกบอก
ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ